เจ้าของบ้านไม่มีถีบบ้างเหรอ
ฮะ
ไม่มีถีบ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีติ๊กเหรอ
มีแต่ตีบเอาไหม <laughs> ติ๊บน่ะไม่มีหรอก ไหนแล้วพี่หนูไปไหน
อยู่ในบ้าน
หรอ ก็ทำไปเถอะบ้านโน้นบอกเขาแล้วแต่ซ่อมแซมหน่อยเองต้องซ่อมแซมหน่อยนะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ปิด
ไม่เป็นไร
อะไรวะ
แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ปิดประตูที่มันทรุดอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันพังเดี๋ยวก็มี
เย็นดี เออ
อะไรนะ
ไม่ต้องให้ก่อน
ไปซื้อทุกอย่างร้าน20อ่ะ บรรพับมันขาดเข้าใจยัง
อืม
เออบรรพับมันขาดเปิดปิดไม่ได้เนี่ย
อืม
แต่มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ร้านพับเนี่ยนะ
อืม นั่นแหละ
มันอยู่คนเดียวมันก็ ใช้เชือกผูกเอาก็ได้
ใช้เชือกผูกก็ได้มันอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลางคืนพวกเองก็มาอยู่กับมันเนี่ย
เออ ไม่ว่าง ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
ทำไปเหอะได้บุญ
ไม่ห้า สิ่งนึกเลยแฟนต่อยดั้งบวมเลย แฟน เส้นมันนึกเลย
แต่เท่านี้เย็นเนี่ยในบ้าน
เย็น
เข้าไม่ได้พัดลมก็โอ้ร้อนไม่ได้เล่น
ลมมันเย็น เอาแล้วไอ้เนี่ยของกินเอามาตั้งตากแดดทำไมเนี่ย
นายเขาให้มาเพียนแล้วเขาบ้าง เอาไปตากมาล้มๆว่ะ คนละทุ่งให้ไปเลยป้าให้มาที่นู่น แล้วนี่ก็ ให้ไม่ได้ไปไว้บ้านเลย
เดี๋ยวให้กวาด ทีเดียว เก็บมือไปถึงหน่อย
คนอยู่ทำมันก็เกลียนนั่นน่ะเก่งไอ้ตรงลื้อนั่นเอาออกได้ไหมน่ะตรงนั้นน่ะ
อ่ะ
นั่นน่ะลื้อ
รับชยะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว จะให้เขาเก็บไหมเดี๋ยวจะขอติ๊บให้
อ้าวได้ถ้างั้นนะโอเคเลย
เออ
ติ๊บถ่ายติ๊บอีเนี่ย
อาบีไงเดี๋ยวขอให้
ร้อยขอบอกร้อยเขา
อืม
เลยเงินร้อยเดียวไม่เยอะก็ไม่นี้ ร้อยก็นิดนี่หายเท่ากับ10 บาทแล้วเอาไง
โอ้โหบวมเลยเสียงหนึ่งนึกเลย
เอาไอ้นั่นมันน้ำแดงไหม
โอ้โหแล้วมันไม่ปล่อยด้วยนะมันกัดอ่ะ
ดึงไลมันออกสิดึงไลมันออก
ไม่เห็นละ
เสียดายวันนั้นเขาตัดต้นมะกรูดนะเชื่อไหมมันหล่นลงตรงนี้โอ้โหเอาไม่ได้เนี่ยลูกมันเสียหมดเลยเนี่ย
เขาตัดเองเหรอ
จ้างไอ้ไม่ใช่อบต.มาตัดให้ไง
แล้วเก็บไว้กินใบมั้งเพื่อใครต้มยำต้มยำไปได้บุญทางอ้อม
ใช่
ได้บุญทางอ้อมด้วยนี่ลูกเบลอไปเก็บทางนู้น
กินไม่หมดหรอก
นี่ใบพลูป่าวะ
ชะพู
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่มีกลิ่น
ไหน
ทำไมไม่มีกลิ่นวะดมนี่
อ๋อพริกไทย
ฮะไม่มีกลิ่น <laughs> เลย
พริกไทย ใบพริกไทย
เหมือนชะพูเนี่ย
พริกไทยเหรอ ใช่เหรอ
น่าจะพริกไทย
ไม่รู้เว้ยเยอะมันไม่มีกลิ่นเลย
พลูกินหมากเนี่ยเหรอ
เฮ้ยบ้าเลยภูไม่มีลายริ้วนี่
พลูกินหมากอะนะ ก้านมันนะดูสิ
แล้ววันนี้ไม่รับคนเลย
ก็รับพึ่งเข้ามานี่ไงพดช่วยสิ
ไม่เอาไอ้พจน์ไม่เอาไม่ได้อะไร
ทำไม
เหนื่อย
เนี่ยไอเนี่ยหนูจ้างไอ้นั่นทำไว้นะเนี่ยหลัวเนี่ย จ้างไอ้อะไรวะ
ตอนนั้นเอง
ตอนนั้นอะที่หนูเสียตังค์อะ
จำไม่ได้มันค่อยมาแล้ว
บ้านละบ้านใครใครอยู่ทำมันก็สะอาดอะพูดถึงอะ เก่งต้องซื้อน้ำเขียวให้ด้วยนะ
เฮ้ย
นี่ไง
ใครเรียกใช้
ใช้ให้นี่ไง
ไปพจน์พอไปช่วยกู
น้ำใจหัดมี
โอ้ย
เนาะ โยนใส่หัวมันเลย
เดี๋ยวคอยแก้วให้
<laughs> เดี๋ยวขอเป้ให้
คอยแก้วให้น้อง
เดี๋ยวขอเป้ให้บอกพดช่วยโอเค <laughs> เอ้ย
เย็นว่าเท่านี้บ้านมันลมมันเข้าไว้ได้ร้อนเปิดพัดลมเมื่อกี้ไปนอนเล่นก็โอ้โหร้อนจ้า นั่งดูไม่
ทำมันก็สะอาดแหละ
นี่ใบนี้มา
ไปเรียกมันมาอีก
ไปที่ทิ้งไปไม่ต้องไปนั่นมันนี่ไอ้กินไรมากนี่
เรียกหมามันมาเลย
จำเลย
ตาสันก็ไม่ดีแล้วนะ
ทำไม
หายใจไม่ออก
ไม่ค่อยดีอะ
หายใจไม่ออก
ไปห้าโม่ดิ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปยังไงก็ไม่ไป
ไปอยู่บ้านไงไม่ถาม
มันก็ไม่ไหวแล้วนะพูดถึงโอ้มียุง เดี๋ยวต้องออกไปเทน้ำโอ่งนะมียุงลายเดี๋ยวต้องเอาทรายมาใส่ เดี๋ยวต้องเอาทรายมาใส่มียุงลาย
โอ้ที่ได้ก็เยอะเลย ร้านตะตูมาที่ไปนั่งโอ้โหมันก็บานเลย
สมศรีอยู่ไหนอ่ะ สมศรี จะมีเพื่อนมาอยู่แล้วนะ เด็กเจ้าเป้เขา ไอ้นั่นแหละไอ้เจ้าเด็กเจ้าเป้เขาแล้วก็ลุงยามคนที่อยู่ไหนไม่รู้หนูไม่รู้
แม่มาเอามาอยู่อ่ะ
เขาจะมาเช่าเขาหาที่เช่าอยู่ ก็เลยคุย กับบีบอกว่าให้เขาเช่าไหมลูกเดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็ให้เขาเช่าไปเราก็ว่างั้นใช่ไหม เขาบอกได้เขาว่าก็ให้เช่าไป 1,100เอาไงอะตีก็ทิ้งไว้เปล่าๆเนาะ พูดถึง
ห้องละ
ทิ้งไว้เปล่าๆอยู่5 เดือน6 เดือนก็ว่ากันไป
เข้าไปเป็นลูกน้องไอ้เป๊ะ
แล้วตาลุงคนหนึ่งเขาก็อยู่ยามอยู่เวรไงเขาอยู่เวรเขาบอกว่ามีว่างอีกไหมอ่ะผมจะมาอยู่ด้วยผมเช่าอยู่1,900อยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาฉลาดว่าไงนะ ก็บอกเออได้ได้เดี๋ยวจะถามให้มันก็อยู่สองคนคู่กันพอดี ก็เมื่อคืนก็เลยโทรมาถาม ก็เลยให้เก่งมาเก็บกวาด
เขาให้ตังค์ไอ้เก่ง
เป้จ้างนะ ให้เป้จ้าง เดี๋ยวจะบอกว่าให้เก็บ ในบ้านในบริเวณบ้านตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวขอติ๊บไอบีให้ว่างนี้ เดี๋ยวขอให้ เพราะว่าตรงข้างนั้นมันกองไม้ไงมันก็เป็นไอเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นขี้หุ่นน่ะ ใช่ไหมล่ะ ยังไม่รีดผ้าอีกเหรอเนี่ย เพิ่งไปวิ่งวินก็เพิ่งเข้ามาร้อน หมู่บ้านบ้านนอกมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆพี่ๆ บ้านของเรามันก็เป็นอย่างนี้ เก่งอย่าไปว่ามัน มันช่วยก็ดีแล้ว บ้านนอกก็แบบนี้แหละเพื่อนๆไม่มี ไอ้นั่น หอมชื่นใจเอาดึงเข้าไป
เก่งแล้วจ้ะ